นี่คือน้ำอะไร
เก๊กฮวยชาดำเย็นโอเลี้ยง
รู้ได้ไงเป็นคนขายเหรอ
ข้ากินบ่อย
ดีเบาแรงจะได้ไม่ต้องพูด
ส่งมา หน่วยปิดฝา
จัดไป ฟ้ามา
ครับรับทราบ
เรียบร้อยหนึ่งขวด
ต้มใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเย็นๆกลับจากโรงเรียนให้เด็กๆกรอกกัน หอมจริงๆ หอมไปถึงหน้าบ้าน ว่าแล้วลืมอะไร สั่งขวดแล้วลืมไปเอา โอ้ย หนูเอ้ยมาก็ดีแล้วลูก
เอ้ามีอะไรครับย่า
ย่าสั่งขวดไว้ลืมไปเอาลูก
อ๋อไปรับที่ไหนครับ
ร้านขายส่งอ่ะร้านเดิม
จ่ายเงินหรือยังครับ
จ่ายแล้วครับรีบไปเอาเลยไป
ครับ
โอ้ยแก่แล้วขี้หลงขี้ลืมโอ้โห ไปเตรียมน้ำรอกรอกดีกว่า
หืมวันนี้ไม่มีใครมาเล่นเลยทางสะดวก
<laughs> เบียดข้าตกข้างทางเลยเด็กใหม่นี่ช่างเหิมเกริม
เอ้าเยมโลไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
กล้าพูดเบียดข้าตกข้างทางเนี่ย
วันนี้ไม่ผลักข้าล่วงแล้วนะนิส
เฮ้ยทำไปได้ผลักข้าตกข้างทางเลยเนี่ย
ว้ายคนขึ้นไม่ถึงดูดิ
ขย่งหน่อยดิเฮ้ย
ใครยกขึ้นสูงเนี่ย
แยมโลขึ้นดิ
ขึ้นอยู่มันขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นไม่ได้ ไม่น่าอ้วนเลยท้อแท้ชีวิต
ติดเทอร์โบไหมนัด
ไม่ต้องไม่ต้องพอ
สามสาวเล่นกันอยู่ตรงนู้น
<laughs> ขึ้นไม่ได้
เยี่ยมโลมานั่งทำอะไรไม่เล่นชิงช้า
ตินมีอะไรให้ช่วยไหมไม่อยากเล่นแล้วอะ
ไม่อยากเล่นอะไร
เจ๊งไม่ได้เล่นเลย
ใครไม่รู้ปรับสูงขึ้นมาเล่นไม่ได้อะ
ไปช่วยเรากล่องน้ำไหมล่ะสนุกสนุกอืมไปไป ยำโลถือนี้
เราช่วย
ไปช่วยตินกันดีกว่า
ไม่เอาว่ะ
งั้นก็อยู่คนเดียว
อุ้ยไปก็ได้
เฮ้ยตินรอด้วย ตินเราช่วยถือ
จะถือเหรอหนักนะ
ชิวๆ
ไปคุณย่ารออยู่
เออดีกว่าอยู่เฉยๆทำตัวเป็นคนดีหน่อย
โอ้ยทำไมไปนานจังเลยลูก โอ้ ฉันก็ไม่เข้าใจเนี่ยที่จังเยอะจังแยะทำไมไม่วางมาวางตรงหน้าฉันเนี่ย
คุณย่าคะ นี่ฝา
โยนมาเลย
โอ้ โยนข้ามหน้าผู้ใหญ่เนี่ยนะ
หนูไม่ได้โยนค่ะยำโลโยน
ก็บอกให้โยนมา
ก็ไม่ต้องซื่อบื้อเชื่อเขาทุกอย่างเลย
กลายเป็นคนผิดเฉย
หยุดเลยโบนัสเราอะตัวดีเลย นี่ก็อีกคนหนึ่ง
เพื่อเป็นการถ่ายโทษเราจะทำเองหมดเลยครับย่า
ถามพวกเรายังอ่ะอ้วน
อยากโดนคุณย่าบ่นใช่ไหม
ใครจะทำก็ทำไปส่วนหนู
จะไม่ทำเหรอ
ทำค่ะ
ดีย่าจะได้ไปรีดผ้าต่องั้นฝากด้วย เออกรอกน้ำกรอกอะไรอ่ะใส่ถุงมือด้วยนะเดี๋ยวมันจะสกปรก
ค่ะ
ย่าไปแล้ว
รับไปนะ
อะไรอ่ะนี้ช่วยกันดี
อย่ามัวเสียเวลาเลยมามาช่วยกัน
นี่คือน้ำอะไร
เก๊กฮวยชาดำเย็นโอเลี้ยง
รู้ได้ไงเป็นคนขายเหรอ
ข้ากินบ่อย
ดีเบาแรงจะได้ไม่ต้องพูด
ส่งมา หน่วยปิดฝา
จัดไปฝามา
ครับรับทราบ
เรียบร้อยหนึ่งขวด
อ่ะรับไป
เอาไป
ต่อไปชาดำเย็นขวดมา ปิดฝา
หยิบมาหน่วยฝา
ครับ ต่อไปโอเลี้ยงจัดมา หน่วยฟ้าจัดการ
ฟ้ามา
รับทราบ สั่งน้ำกับคุณย่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
สามสิบบาทครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
น้ำมาส่งแล้วค่ะ
เท่าไหร่คะ
สามสิบบาทค่ะ
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
น้ำมาส่งค่ะ
จ้า เท่าไหร่เลยลูก
สามสิบค่ะ
จ้า ขอบใจนะจ้าลูก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
น้ำมาส่งแล้วค่ะ
จ้ารอเดี๋ยวนะคะ เท่าไหร่คะ
สามสิบค่ะสามขวดขวดละสิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบใจจ้า ถ้าอร่อยป้าอุดหนุนใหม่นะคะ
ยินดีมากเลยค่ะคุณป้าหนูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วยตินเสร็จแล้วไปเล่นกันต่อดีกว่าพวกเรา
สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
เก๊กฮวย
โอเลี้ยง
ชาดำเย็น
เดลิเวอรี่ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครเป็นคนตักน้ำใส่ขวด
ถ้ารู้คำตอบแล้วคอมเมนต์เลย